สวัสดีกล้วย ทุกคน วันนี้พามาชมกล้วยดก นี่ขนาดมันยังไม่แก่นะ โอ้ ดกมากเลย กล้วยหอม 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 ว้าว สุดยอด กำลังจะแก่ บ้านนอก บ้านอีสาน หรือผู้ไทยเขาเจ้าเอิ้นกล้วยหมูสีพะนะ มันก็คือกล้วยหอมของเรานี่แหละ ดูต้นมัน จะไม่ให้มันดกได้ยังไง ดูต้นมันสิ ดู โอ้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ทั้งหมด 20 มี 20 ลูก หวีหนึ่งมี 20 ลูก หนึ่งหวีมี 20 ลูก จองดีกว่า เอาไว้ให้มันแก่แล้วก็มา บ้านป้า อันนี้บ้านป้า กล้วยหอม กล้วยหอม ไม่ใช่กล้วยหอมทองนะ กล้วยหอมเขียว ยังไม่แก่ ดกมาก ติดตามด้วยนะคะ